ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
อิทธิปาฏิหาริย์อัศจรรย์ยิ่ง การทำน้ำมนต์ของสองพระเถราจารย์ดัง หลวงพ่อจง พ่อท่านคล้าย จนสุดท้ายพ่อท่านคล้ายถึงกับเอ่ยปากยอมแพ้ ท่านจง ผมยอมแพ้ท่านแล้ว พ่อท่านคล้ายถึงกับเอ่ยวาจาด้วยความเคารพจริงใจในอภิญญาของหลวงพ่อจง ครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว ในงานพุทธาภิเษกที่วัดสุทัศน์ ครั้งนั้นทางเจ้าภาพได้นิมนต์พระเกจิไปหลายรูปด้วยกัน ซึ่งเจ้าของภาพหลวงพ่อจงเสกน้ำมนต์จำได้ว่า พระสองรูปที่เขาเห็นและศรัทธาอย่างยิ่งนั่นก็คือ พ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน และหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก สาเหตุก็เพราะได้ประจักษ์กับสายตาถึงอภินิหารของสองท่านนี้ แต่ว่าไม่สามารถถ่ายภาพของพ่อท่านคล้ายได้ ถ่ายได้เฉพาะหลวงพ่อจงรูปเดียว เพราะเขาไม่คิดว่าจะมีการทดลองวิชาของพระคุณเจ้าเกิดขึ้น ในงานนั้นพ่อท่านคล้ายและหลวงพ่อจงนั่งพักอยู่ใกล้ๆกัน ก็บังเอิญมีโยมคนหนึ่งมาขอให้พ่อท่านคล้ายช่วยทำน้ำมนต์ให้ พ่อท่านจึงบอกกับโยมคนนั้นว่าให้ไปเอาขวดมาและเอาน้ำมาแก้วหนึ่งด้วย ท่านจะทำน้ำมนต์ให้ โยมคนนั้นก็ไปเอาขวดและน้ำมาให้พ่อท่านทำน้ำมนต์ พอพ่อท่านรับแก้วนั้นมาแล้ว ให้โยมคนนั้นเอาขวดไปตั้งไว้ข้างหน้า ห่างไปพอสมควร จากนั้นพ่อท่านก็ยกแก้วน้ำขึ้นมาเหมือนดื่ม แต่ไม่ได้ดื่ม เพียงแค่อมไว้ แล้วก็ พ่นน้ำไปที่ขวดใบนั้น พรวดเดียวน้ำเต็มขวดเลย หลวงพ่อจงหันมามอง แล้วก็หัวเราะ ฮึฮึ แล้วก็บอกว่า จ้ะ ฉันก็ทำได้ แล้วก็โยมคนนั้นไปเอาขวดมาใบหนึ่ง โยมคนนั้นก็ดีใจ เพราะวันนี้จะได้น้ำมนต์วิเศษจากพระเกจิอาจารย์ดังถึง2รูปด้วยกัน และที่สำคัญ วิธีทำน้ำมนต์ของท่านนั้นเป็นอัศจรรย์ยิ่งนัก จึงรีบไปเอาขวดและน้ำมาให้หลวงพ่อจง แต่หลวงพ่อไม่เอาน้ำ รับไว้เพียงขวดเปล่า จากนั้นหลวงพ่อจึงเอามือประสานกันบนปากขวด ทันใดนั้นก็ปรากฏว่ามีแสงสว่างเกิดขึ้น และมีน้ำไหลจากมือของหลวงพ่อ ลงไปในขวด ฝ่ายพ่อท่านคล้ายเห็นดังนั้น ก็รีบยกมือไหว้ แล้วก็กล่าวว่า ท่านจง ผมยอมแพ้ท่านแล้ว หลังจากนั้นเมื่อพ่อท่านคล้ายไปร่วมงานพิธีพุทธาภิเษกที่ไหน ถ้ารู้ว่าหลวงพ่อจงไปด้วย ก็จะให้ลูกศิษย์อุ้มท่านมากราบหลวงพ่อจง ผู้ที่ถ่ายภาพนี้บอกว่าเสียดายที่ถ่ายภาพพ่อท่านคล้ายตอนทำน้ำมนต์ไม่ทัน แต่พอเขารู้ว่าหลวงพ่อจงจะทำน้ำมนต์ด้วย จึงรีบตั้งกล้องคอยท่าไว้ เมื่อหลวงพ่อจงทำน้ำมนต์ให้ไหลลงไปในขวด เขาก็เลยถ่ายภาพนี้เอาไว้ได้
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่